ระนาดเอก ระนาดเอก เป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตี ทำจากไม้บาหลีหรือไม้ชิงชัน มีลูกระนาด 21 ลูก เรียงจากใหญ่ไปเล็ก บนรางไม้รูปเรือ เสียงแหลมใสกังวาน เป็นเมโลดี้หลักในวงดนตรีไทย อาชีพที่เกี่ยวข้อง คือ นักดนตรีในวงปี่พาทย์ ครูสอนดนตรีไทย และนักแสดงในการแสดงโขนละคร ฆ้องวง ฆ้องวงเป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตี ทำจากทองเหลือง มีฆ้องขนาดเล็ก 16 ใบ เรียงเป็นวงบนรางไม้ เสียงหนักแน่น มั่นคง เป็นพื้นฐานจังหวะและทำนอง อาชีพที่เกี่ยวข้อง คือ นักดนตรีวงปี่พาทย์และมโหรี ช่างเสียงฆ้อง และครูสอนดนตรีไทย ซอด้วง ซอด้วงเป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสาย ทำจากไม้ขนุน กะโหลกซอทำจากกะลามะพร้าว ขึงด้วยหนังงูเหลือม เสียงแหลมใส แหลมลอย เป็นเมโลดี้หลักในวงดนตรีเครื่องสาย อาชีพที่เกี่ยวข้อง คือ นักดนตรีวงเครื่องสายและมโหรี ครูสอนดนตรีไทย และช่างซ่อมบำรุงซอ
จะเข้ เป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสายที่ดีด ทำจากไม้ขนุนรูปทรงกระโบส มีสามสายและหย่อง 11 อัน เสียงกังวานลึกซึ้ง มีเทคนิคการเล่นซับซ้อน อาชีพที่เกี่ยวข้องคือ นักดนตรีวงเครื่องสาย ครูสอนดนตรีไทย และนักดนตรีบรรเลงเสียงครับ ปี่ใน เป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องเป่า ทำจากไม้หรืองา มีลิ้นสี่อันทำจากใบลาน เสียงแหลม ล้ำลึก มีพลังมาก เป็นเครื่องเป่าหลักในวงปี่พาทย์ อาชีพที่เกี่ยวข้องคือ นักดนตรีวงปี่พาทย์ประจำกรมศิลปากร ครูสอนเครื่องเป่าไทย และช่างทำลิ้นปี่ครับ ขลุ่ย เป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องเป่า ทำจากไม้แบมโบหรือไม้ขนุน มีเจ็ดรูสำหรับควบคุมระดับเสียง เสียงนุ่มนวลไพเราะ เหมาะกับทำนองเพลงไทยเดิม อาชีพที่เกี่ยวข้องคือ นักดนตรีวงมโหรีและเครื่องสาย ครูสอนดนตรีไทย และนักดนตรีบำบัดครับ
เปียโน เปียโนเป็นเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องสายและตี มีคีย์บอร์ด 88 คีย์ เสียงมีความกว้างของไดนามิกเรนจ์ สามารถเล่นทั้งทำนองและเสียงผสาน อาชีพที่เกี่ยวข้อง คือ นักเปียโนคอนเสิร์ต ครูสอนเปียโน และนักประพันธ์เพลง ไวโอลินเป็นเครื่องดนตรีสากลประเภท สายสี ทำจากไม้ มีสี่สาย เสียงใสกังวาน แสดงอารมณ์ได้หลากหลาย อาชีพที่เกี่ยวข้องคือนักไวโอลิน วงออเคสตรา นักดนตรีแชมเบอร์มิวสิก และครูสอนไวโอลิน กีตาร์ กีตาร์เป็นเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องสายดีด มีทั้งกีตาร์คลาสสิกและกีตาร์ไฟฟ้าหกสาย เสียงหลากหลายทั้งนุ่มนวลและแข็งแรง อาชีพที่เกี่ยวข้องคือนักกีตาร์คอนเสิร์ต นักดนตรีในวงแบนด์ และครูสอนกีตาร์
ทรัมเป็ต เป็นเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลมทองเหลือง ทำจากโลหะ มีสามปุ่ม เสียงดัง แหลมสดใสและดูมีพลัง อาชีพที่เกี่ยวข้องคือ นักทรัมเป็ตในวง ออเคสตรา วงโยธวาทิต และครูสอนเครื่องลม กลองชุด กลองชุด เป็นเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องตี ประกอบด้วยกลองหลายใบและซิมบอล เสียงให้จังหวะแข็งแรงและซับซ้อน อาชีพที่เกี่ยวข้องคือ นักดนตรีในวงแบนด์ ครูสอนกลอง และนักดนตรีรีคอร์ดดิ้ง ฟลุต ฟลุต เป็นเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลมไม้ ทำจากโลหะ มีระบบปิดเปิดรูด้วยคีย์ เสียงใสบริสุทธิ์ลอยสูง อาชีพที่เกี่ยวข้องคือ นักฟลุตในวงออเคสตรา ครูสอนฟลุต และนักดนตรีสำหรับงานอีเวนต์